ขอเชิญร่วมทำบุญใส่บาตรพระอยู่ปริวาสกรรม ณ วัดผึ้งรวง ตำบลผึ้งรวง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรี ในวันศุกร์ที่ 23 ตุลาคม ถึงวันที่ 1 พฤศจิกายน พศ 2563 เวลา 8:45 น.ใส่บาตรพระสงฆ์ วันเสาร์ที่ 24 ตุลาคม พศ 2563 เวลา 11 น.ตักบาตรเทโวโรหณะ หรือตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และวันที่ 31 ตุลาคม พศ 2563 ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ณ วัดผึ้งรวง ตำบลผึ้งรวง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรี ขอเชิญทุกท่านร่วมทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ของวัดผึ้งรวง 3 งาน 3 บุญด้วยกัน วันที่ 23 ตุลาคม ถึงวันที่ 1 พฤศจิกายน ใส่บาตรพระอยู่ปริวาสกรรม วันที่ 24 ตุลาคม เวลา 11 นาฬิกา ตักบาตรเทโวโรหณะ หรือตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และในวันที่ 31 ตุลาคม ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ผู้เข้าร่วมทำบุญทอดกฐิน จะได้รับแจกวัตถุมงคล เหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโก โทรสอบถามได้ที่ 086 136 4579 086 136 4579 พระครูบาดีกาสมยศประสันโน เจ้าอาวาสวัดผึ้งรวง แล้วอย่าลืมอย่าพลาด มาร่วมบุญสร้างกุศล ณ วัดผึ้งรวง ตำบลผึ้งรวง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรี